พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ เราก็ต้อง สร้างบริษัทของเราก่อนนะครับ กด create นะฮะ แล้วก็เลือก ออฟฟิศนะครับ มี Thailand ด้วยเห็นไหม จากนั้นนะครับเลือก จังหวัดนะครับ มีไม่ครบนะ ก็มีกรุงเทพนะครับ เชียงใหม่ ชลบุรี หาดใหญ่ ขอนแก่นนะครับ ลำปาง นครปฐม ผมจะเลือกเป็นเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อวตารเราสามารถเลือก ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ เอาเป็น คนไหนดี เป็น ปู่คนนี้นะครับ จากนั้น อันนี้เป็นโลโก้ของบริษัทเรานะครับ บริษัทขนส่ง เอาเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ แบบนี้แล้วกัน แบบนี้นะครับ กดเซฟ ชื่อนะครับ พอเรามาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะเจอเมนูนะครับ เป็นโหมดอาชีพกับโหมดออนไลน์นะครับ แล้วก็มีตัว setting เนี่ยไม่มีภาษาไทยนะครับ มีไหม ไม่มีนะครับ แต่มีให้เลือกพื้นที่เป็นภาษาไทย ถ้าใครจะเล่นในโหมดออนไลน์นะครับ เราจะต้องผ่านภารกิจ ผ่านงานนะครับ 2 งานก่อนในโหมด อันนี้นะครับ ภาพค่อนข้างสวยนะ ตอนเริ่มเกมนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวนี้นะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ย คนเล่นจะมีอยู่ประมาณ 2 ประเภทนะครับ ก็คือประเภทที่ 1 ขับแบบ ไม่ได้สนใจกฎจราจรนะครับ ก็ส่วนมากแหละ ขับฝ่าไฟแดงนะครับ ขับเกินความเร็วที่กำหนด หรือว่าเปิดไฟแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ อะไรแบบนี้นะ โอเค ตรงแล้วนะครับ ทำการเชื่อมต่อ เรียบร้อย เราก็ต้องไปตาม GPS นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องก่อน เป็นโหมดแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปรับเกียร์ <laughs> เปลี่ยนเกียร์นะครับ เป็นเดินหน้า แบบนี้มองค่อนข้างลำบากนะครับ เปิดไฟเลี้ยว เดี๋ยวทำไมประตูมันไม่เปิดอ่ะ มันเปิดให้อัตโนมัติหรือเปล่าโอเค เดี๋ยว <laughs> อันนี้โทษตัวเองล้วนๆเลยนะ โอเค เราเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ เปิด <laughs> เปิดแล้วชน ยังไม่ได้เข้าเลยจะปิดแล้วเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป เล่นงานที่2กันนะครับ เพื่อ ไปยังโหมดออนไลน์ ผมจะขับจาก ชลบุรีไปศรีราชานะครับ ได้ค่าจ้าง 3,000 เพราะว่ามันใกล้ดี จะได้ไม่ต้องขับนานนะครับ ประมาณ 30 กว่ากิโลนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า แผนที่ของชลบุรีนะครับ กับศรีราชาเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง ถอยนะครับ ถอยรถไปเอา นี้ก่อน
Let's get started. Drive safe.
โอเค เขาจำกัดที่ 50 กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมง ไฟแดงอีกแล้วเหรอ เนี่ยฮะ มันจะมีประเภทที่แบบ <laughs> ฝ่าไฟแดงนะครับ แน่นอน ผมมั่นใจเลยว่าคนที่เล่นเกมนี้นะครับ จะต้อง ฝ่าไฟแดงแน่นอน แต่ผมจะเล่นแบบอันนี้นะฮะ รักษากฎจราจร เดี๋ยวเราจะต้อง เลี้ยวนะครับ ผมเปิดเพลง จะโดนลิขสิทธิ์ไหมนี่
Turn right.
เฮ้ยด่านตำรวจปะ ทำไงดี อย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน โอ้รถชนนะครับรถชน เดี๋ยวเราต้องลง สะพานละ
Exit right.
ศรีราชากับศรีราชา เดี๋ยวไปไวเกินไปไวเกิน
Turn left.
อ๋อลืมสตาร์ทรถ โอเคค่อยๆไปนะครับ อีก9กิโล เดี๋ยวผมต้อง เปิดไฟเลี้ยวนะครับผมต้องชิดขวา งงนะเพราะว่า เห็นไหมฮะเห็นเลนไหมปกติถ้าเป็นถนนในประเทศไทยนะครับเราจะต้องขับฝั่งนั้นนะ แต่ว่าเนี้ยเรามาขับฝั่งของแบบ ยุโรปนะครับ พวงมาลัยอยู่ทางซ้าย
Turn right.
เปิดดิ <laughs> ตรงไหน
Turn right. Continue straight.
You have reached your destination.
จะมีการจอดแบบ 3 แบบนะครับ จอดแบบธรรมดานะครับ จอดแบบพิเศษ จอดแบบถอยหลังเข้านะครับ เดินหน้าเข้าก็จะได้เงินพิเศษเห็นไหมฮะ แต่ผมจะกดข้ามนะครับ โอเคเราผ่านแล้วนะครับ ดูว่าเราไปออนไลน์ได้ยัง การจะไปเล่นออนไลน์นะครับ ดูเหมือนจะต้องล็อกอิน ผ่าน ID ของ เกมนะครับ ถ้าใครยังไม่มี ID เนี่ยสามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ Register ก็ใส่อีเมลนะครับ โอ้ ยากเลยเนี่ย ใส่อีเมลนะครับ ใส่ username แล้วก็ password นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัครดูใช้อีเมลจริงเท่านั้นนะครับ เพราะว่า เขาจะให้เราใส่รหัสยืนยันนะครับ ที่ส่งมาทางเมล เสร็จแล้วกดโอเค ผมก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทำไมผมไปออนไลน์อ๋อไปได้ละ ตอนนี้ผมมาอยู่ในหน้าออนไลน์นะครับ ดูว่าเราจะเจอผู้เล่นอื่นไหม เอาเป็น ชลบุรีศรีราชาเหมือนเดิมนะครับ เรารอผู้เล่นอื่นด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมรอผู้เล่นอื่นเข้ามาในห้องนะครับ แต่ว่าไม่มีใครเข้ามาเลย เดี๋ยวเรามาดูในโหมดออนไลน์นะครับว่าเป็นยังไง
Let's get started. Drive safe.
อันนี้ผมอยู่ในโหมดออนไลน์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าออนไลน์ยังไงเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ
Turn left.
ไม่มีผู้เล่นอื่นเข้ามาเล่นกับผมนะ เนาะ มันไม่เลี้ยวอ่ะ เราจะ เจอแบบ
Turn left.
ผู้เล่นคนอื่นระหว่าง ขับไหมนะฮะ แบบโดนคนอื่นพุ่งชนอะไรแบบนี้
Continue straight.
เมื่อกี้ผมโดนปรับนะครับ ฝ่าไฟแดง ยังไงโดนปรับอีก ก็เส้นเมื่อกี้เลยนะ ตอนที่ผมวิ่งรอบที่2ใช่ไหมศรีราชาชลบุรี ชลบุรีศรีราชานะครับ รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผม จะ
Turn right.
อันนี้ไหมนะฮะ ย้อนศรอีกไหม
Continue straight.
จะถึงอยู่ละ ผมจะไปกดเปลี่ยนอันนี้นะครับ วิทยุอ่ะ ถ้าใครจะ ปรับอะไรนะครับ กดอะไรเนี่ย แนะนำให้หยุดรถก่อนนะ โอเคครับ ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ เกมเนี้ย สำหรับผมนะ
You have reached your destination.
การควบคุมนะครับ ค่อนข้างยาก เราจะต้อง หมุนพวงมาลัยนะครับ ไม่ใช่การแตะปุ่มแบบซ้ายขวานะ หน้าหลังนะครับ จะเป็นการหมุนแบบพวงมาลัยนะฮะ แล้วก็ สำหรับโหมดออนไลน์นะครับ เราจะต้องผ่านงานแบบไม่ใช่ฝึกฝนนะครับ 2 งาน เสร็จแล้วเนี่ย เข้าไปสมัครสมาชิกของเกมนะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นในโหมดออนไลน์ ผมไม่รู้ว่าโหมดออนไลน์เนี่ยเล่นยังไงนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมกดเข้าเล่นเนี่ย ผมรอผู้เล่นอื่น แต่ว่าไม่มีผู้เล่นอื่นเข้ามานะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันออนไลน์กันยังไง โอเคครับ ใครที่ชอบเกมแนวขับรถบรรทุกนะครับ ก็สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันได้ครับ มีประเทศไทยนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ